กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝันเอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป เราสร้างเหตุหรือว่าสร้างกรรมมาต่างกัน เกิดมาเราจึงมีชีวิตที่ผิดแผกแตกต่างกันไป จนบ้างรวยบ้างสวยบ้าง หล่อบ้าง อัปลักษณ์บ้างอายุสั้นอายุยาวบ้าง นั่นเป็นเพราะว่ากรรมทั้งนั้นเป็นสิ่งที่ลิขิตให้ชีวิตของคนเราเป็นมาแตกต่างกันไป พุทธเจ้าตัดอดีตและอนาคตแต่ให้กำหนดปัจจุบัน ปัจจุบันดีคิดดีพูดดีทำดี เดี๋ยวอนาคตมันก็จะดีเอง อดีตมันจะเปรียบเสมือนกับคมมีดที่จะมากรีดใจเรา เขาด่าเขาว่าเขานินทาเราเมื่อปีที่แล้ว คนที่ด่าคนที่ว่าคนที่นินทาเขาลืมไปแล้ว หรือเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่เราเก็บเอามาคิดอยู่ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเอามีดนี่มาทิ่มใจตัวเองให้ตัวเองเจ็บนั่นเอง